สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้อง
น้องบิ๊ก
น้องบิ๊กธนวัฒน์แสงสุขทำอะไรครับ
กาข้าวครับ
โอ้เก็บกากข้าว
ปั๊บ
เก็บกากข้าวข้าวใหม่เนาะจะเอาจะเอาให้ทวด เอ้ามีเงิน อันนี้ข้าวใหม่
หิ
เก็บกากให้ทวดเนาะสมัยย่าเด็กๆก็เก็บกากข้าวนะ
ตู้
ทำดีๆทำดีๆครับ ได้ยินไหมครับ น้องบิ๊ก บิ๊กได้ยินไหม ทำดีๆครับ ตั้งใจทำอะไรตั้งใจ ใช้สมาธิอ้าวมอง สายตารอบด้าน โกย โกยเหมือนคาด ทำมือเหมือนคาดเบาๆ ตอนเล็กๆย่าก็เก็บนะเนี่ยเก็บกับทวด เพราะว่ามันจะมีหิน มีดอกหญ้าแล้วก็มี เนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยน้องบิ๊ก อีกอีกหลายปีผ่านย่าก็จะมองไม่เห็นแล้วนะ เออ อีกหลายปีผ่านแก่มาก็จะมองไม่เห็นกากข้าวละ เออ อ่ะโอเค แค่นี้นะ อ่าเก็บกากข้าวให้ทวด ทวดปีนี้อายุเท่าไหร่จำได้ไหม ทำดีๆ อย่าเล่น อย่าเล่นเป็นบาป